หลานของเราเองแหละกินได้เบอร์หนึ่งเนี่ยแล้วทุกวันเนี่ยเดินได้
ครับ
นอนติดเตียงนะ
ก็ เขาเป็นอะไรนะ
เส้นเลือดในสมองตีบอายุประมาณ40มันก็ไปกินตัวอื่นทั่วไปหมดเลย มันก็ไม่ดีขึ้น
อืม ครับ
กลับไปกลับมาก็มากินในเบอร์หนึ่ง
อ่า
แล้ววันนั้นที่มา
เขาไปซื้อที่ที่ไหนนะ
ก็ซื้อยาตีนทีวีเขาบอกไปซื้อทีวี
อ่า ตัวแทนอีกเจ้าหนึ่ง
ก็ เขาบอกว่าอ้าวมาลิกินหนูกินอะไรล่ะเขาบอกว่ากินยาเต้นั่นแหละ เราก็นึกว่าเอ๊ะยาเต้ตอนก่อนเราขายเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอะไรเนี่ยนะ
อ่าอ่า
สมุนไพรสุดยอดอะไรในเบอร์หนึ่งอะตอนก่อนทำสปอร์ตไว้แล้วมากินแล้วมันเดินป๋อเลยเราก็เลยถาม มันก็ปลุกให้เราขึ้นมาเฮ้ยทำไมว่าเราไปทิ้งเบอร์หนึ่ง
ทิ้งทำไมจริงๆแล้วขายได้เนาะ
ใช่เราขายได้ตลอดเราไปก็พอหยุดตอนนั้นเราไปก็ไปทำตัวอื่นเลยมา
อ่า
ตอนเนี้ยมันก็ตกขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยหาร้านมันยังเดินได้นะเอาละสิว่าจะกลับมาขายมัน
แรงบันดาลใจเพื่อหลานกลับมาเดินได้เพราะกินเบอร์หนึ่งนี่แหละ
ใช่มันเดินได้ไง มากินเบอร์หนึ่งนี่แหละ
อ่า
ก็มันยังถามเรายังนึกตั้งนานมันบอก ก็ผมก็กินยาเต้ที่โฆษณาอยู่แหละเต้ยังโฆษณาตอนนี้ไอ้สปอร์ตเราเนี่ยไปรุดที่ไหนมันบอกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอะไรวะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเราก็ยังนึกนะ
ครับ เออ
นึกว่าเอ๊ะอะไรวะกินเบอร์หนึ่งเรียกมาถามเขาว่า เราเคยประกาศเบอร์หนึ่งยาอะไรมั่งลืมไอ้ตัวเนี้ยเจียวกุหลาบ <laughs> เราบอกลืม
ลืมไปเลยนะมัวแต่ขายการเกษตรเนี่ยการเกษตรเต็มไปหมดเลยเนาะ
ลืม ใช่ ใช่ อ่ะนี่เธอ
โอเคแล้วอย่างนี้นี่เป็นยังไงครับสบายดีนะ
อืม สบายดีค่ะ
<laughs>
ก็มาหันมาพอดีลูกค้าเขามีมาถามเรื่อง
ครับ
ถามกันเยอะ
หนึ่งเรื่องหมอนกระดูก
อ่า
สองเส้นสมองโลหิตแตก
ครับ
เขากลัวจะเป็นอัมพฤกษ์
อืม
เป็นกันเยอะกันตรงนี้
ก็มาถามและเป็นกันเยอะมากมา
มาถามหาเลยเหรอ
ทำ
ถามหาเลย
หาเลย
เพราะว่าเขาก็พอดู ทางพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
ครับ
อยากจะให้เราอะ
ขาย
ขายหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย
เพราะเขาถือได้สะดวก อืมอืม
เพราะว่าเขาจะมั่นใจแล้วก็อย่างหนึ่งมันอยู่ใกล้เขาด้วย
อืม
เขาสามารถที่จะมาหยิบจับต้องได้
เออ แล้วเขาไว้ใจที่นี่เนาะเลือกสินค้าดีๆมาขายเนาะ
ใช่ ใช่
อืมโอเคก็ได้กลับมาขายกันอีกครั้งหนึ่งเนาะใครที่อยู่ย่านคลอง16ตรงตลาด16นะครับแล้วก็อยู่ตรง
ใช่
อาจารย์
บางน้ำเปรี้ยวเนาะ
อาจารย์
บางเปรี้ยว
ตรงเนี้ยก็มาหาซื้อได้ที่ร้านนี้สายชล-วันเพ็ญนะครับ ฝากด้วยครับผม